ยายไปตามตามาตัดผม เฮ้เฮ้เฮ้ กีตา
ฮะ กาแฟหนู เฮากลองกลอง
แต่เต้ายูบเลย แต่มันก็เต้ายูบเลยค่ะ
ว้าว
จ้า เอามา มาหายายเร็ว
มา มาเร็ว
ใส่หรือเปล่า
មកហូបបាយសិន នៅទីនេះទៅเที่ยว
ផឹកពេក ញាក់មាត់ ញាក់មកចក ញាក់តបឹក ក៏មកចក ចក 15 บาท
15 บาทเหรอ
เออ โสม
มีโสมด้วย
เออ บ่ เอาแต่โสมนะ โอ้ย ดี
จะไง ดีมากจ้ะ
เออ
โอ้ ได้เชอจรัสใหม่
โอ้ ประหยัดนะ ขายจะแก เดินอันนะ บ่ได้ขายจะแก เอาระมัดระวังนะ
เอา
จะแกเวีย ในจะแกหน้าได้เวียมาไปด้วยมั้ง ตกเวียมันคงดัดเมฆขับเมียน อันนี้นี่เดี๋ยวจะใช้จะแกนั่นเตรียมก็แต่ว่าไง โอ้ย หาไปเต้า นะ เอาทางตู้ว่า เอ็นจะหมดจะว่า เราก็
นี่ วางไม้เท้าตรงนี้ วางไม้เท้าตรงต้นมะละกอ
เก่ง
เรียกมากินข้าว
เก่ง สบายเชิญ
ที่ว่าบ้านไอซี
ก็นี่
นั่นนะ
นะ ไปกินตะชักพ่อแม่กี่
ไปตรง
งวยเตอะ
โตชัก สะเล่า